สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ชั้นป .6 วันนี้ เราจะเรียนกันในเรื่องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 26 พร้อมๆกันค่ะ ในหน้าที่ 26 นี่ เราจะทำต่อในข้อที่ 4 นะคะ ตามภาพที่นักเรียนได้เห็น คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่ชื่อ KITE เราจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวได้อย่างไร ให้นักเรียนสังเกตดูที่รูปภาพ เราจะหาได้จากการ แบ่งพื้นที่ ข้างใน ให้เป็นสามเหลี่ยม ทีนี้ครูพาวเนี่ย ดูจากรูปนี้แล้วครูพาวจะแบ่งส่วนในการหา แล้วนำมาบวกกัน แล้วนำมาบวกกัน ในส่วนแรกครูพาวขอหาพื้นที่สามเหลี่ยมแรกก่อนครูพาวจะ หาพื้นที่ตรงนี้ นี่ สามเหลี่ยมแรกที่ครูพาวหาคือสามเหลี่ยม IKE นี่ ก็คือสามเหลี่ยมนี้นะนี่สามเหลี่ยมบนสามเหลี่ยมบน นี่ครูพาว ระบายสีไปให้แล้วเนาะ สามเหลี่ยมนี้นะ เราก็จะใช้สูตรในการหาพื้นที่สามเหลี่ยม มันจะง่ายต่อการเขาเรียกอะไรอะ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวคือเราต้องแยกส่วนหา นะคะ โดยการใช้พื้นที่สามเหลี่ยมมาช่วย อันดับแรก ที่คุณครูแรงเงาอยู่คือสามเหลี่ยม IKE ถูกไหมคะ พื้นที่สามเหลี่ยม IKE นี่ สูตรการหาพื้นที่ก็คืออะไรคะเศษ1/2คูณสูงคูณฐานนั่นเอง สูงในรูปที่คุณครูแรงเงาอยู่ สูงคือเท่าไหร่คะ ก็คือเส้นที่มันตั้งฉากถูกไหมคะ คือเส้นที่มันตั้งฉากจากฐานเนี่ยมันคือสามเหลี่ยมอันนี้เนาะ ให้ชัดเจนมันคือสามเหลี่ยมอันนี้ แสดงว่าฐานก็คือด้าน IE นะฐานก็คือด้าน IE ความสูงก็ต้องวัดจากนี่วัดจากฐานขึ้นมา ยังจุดยอดมุมแสดงว่าความสูงคือเท่าไหร่คะ 7.5 ส่วนฐานคืออะไรเอ่ย ด้านนี้ 10 ด้านนี้ 10 เอามาบวกกันแสดงว่าฐานคือ 10 บวก 10เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าสูตรได้คือเศษ1/2คูณสูงก็คือ 7.5 คูณฐานก็คือ 10 บวก 10 เขาให้หน่วยมาเป็นเซนติเมตรในรูปภาพเราหาพื้นที่เราก็ต้องเติมตารางเซนติเมตรให้เขาหน่อยนะคะเพราะว่าการหาพื้นที่จะต้องใช้ คำนำหน้าหน่วยนั้นว่าตารางนั่นเอง ต่อมาเราก็ทำการคำนวณเลขซะ เศษ1ส่วน2คูณ 7.5 คูณกับวงเล็บเปิด 10บวก10 เราก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 20 จากนั้นทำการอะไรเอ่ย ตัดทอนใช่ไหม อะไรหารกันได้อะไรตัดทอนได้ให้ใช้เลย 2 1 2 2 10 เป็น 20 ที่เหลือจับทำไมเอ่ย จับคูณกัน 1คูณ 7.5 คูณ 10 คำตอบคือ 75 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ทีนี้พอเราหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมแรกได้ เราก็ต้องไปหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่2ที่เหลือก็คือสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยนี่ครูพาวใช้สีเขียวระบายเอาไว้ เพื่อง่ายต่อการดูรูปเนาะว่าเราจะต้องหาพื้นที่ตรงไหนต่อไปนะ ครูใช้สีเขียวระบายแหละ แสดงว่าพื้นที่สามเหลี่ยมต่อไปที่เราจะต้องหาคือพื้นที่สามเหลี่ยมอะไรคะ IET นั่นเอง ใช้สูตรเดียวกันก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนั่นเองนะคะ เราก็แทนค่าเข้าไปว่าอะไรคือสูงอะไรคือฐาน ดูจากรูปนี้อะไรคือฐานคะ ก็คือด้าน IE ที่เป็น 10 บวก 10 ส่วนความสูงก็คือเนี่ยด้าน IE มันเป็นฐานเนาะ ถ้าตรงนี้เป็นฐานความสูงก็คือวัดจากฐานนี่ขึ้นไปตั้งฉากบนจุดยอดมุมแบบนี้ แสดงว่าความสูงคือเท่าไหร่เอ่ย 22.5 เราก็แทนค่าได้แบบนี้ เศษ1ส่วน2คูณ 22.5 คูณ 10 บวก 10 ตารางเซน ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เศษ1ส่วน2คูณ 22.5 คูณ 20 นั่นเอง ทำยังไงต่อล่ะ ตัดทอนเนาะ เห็นอะไรตัดทอนได้หารได้ลงตัวก็ตัดทอนอ่ะ 2 1 2 2อะไรได้ 20 2 10 ได้ 20 จับที่เหลือคูณกัน 1คูณ 22.5 คูณ 10 ได้ 225 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ยังไม่จบ เมื่อเราหาพื้นที่ IKE ได้แล้วนะ พื้นที่ IET ได้แล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อ เราอยากรู้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือพื้นที่ทั้งหมดอันเนี้ยมันเท่าไหร่ เราก็ต้องเอามันมาทำไมกันคะ เอามาบวกกัน เราก็ต้องนำพื้นที่ของสามเหลี่ยม IKE มาบวกกับพื้นที่สามเหลี่ยม IET ก็คือ 75 ตารางเซนบวกกับ 225 ตารางเซน คำตอบคือ 300 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนอย่ากังวลว่า เอ๊ะทำไมมันยากจังเลยนะคะให้นักเรียนคิดง่ายๆว่าการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว ให้เราหาจากการแบ่งพื้นที่ข้างในให้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมจากนั้นเราก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมโดยการใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนั่นเอง เมื่อเราหาพื้นที่สามเหลี่ยมในรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั้นได้ ทุกส่วนแล้วเราก็ต้องจับนะคะทุกพื้นที่สามเหลี่ยมที่เราหาได้เนี่ยมาบวกกัน นะคะก็จะได้เป็นพื้นที่ทั้งหมดของรูปนั้นๆให้นักเรียนเขียนตามไปเลยนะคะและ ช่วยกันคิดวิเคราะห์ตามด้วยว่าเอ๊ะที่ครูพาวทำเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ ครูขอยกตัวอย่างและทำไปพร้อมๆกับนักเรียนอีกหนึ่งข้อคือข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ในหน้าที่ 27 หาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว BIRD เขาไม่ไปเขียนตัวเลขในรูปเนาะเขามาเขียนนี่ตารางข้างๆนะคะเขาแยกเขียนมา เรามาดู ในรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว BIRD นี้ เขาก็แบ่งรูปสามเหลี่ยมมาเนาะ เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมตรงไหนแล้วมันง่าย เราอาจจะ หาพื้นที่สามเหลี่ยมแบบเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะด้วยการแบ่ง ครูพาวก็จะแบ่ง ใช้สีฟ้า ครูพาวจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมแรกก่อนคืออะไรดีคะ ข้างใน นี่ สามเหลี่ยม BIR ครูพาวจะหาสามเหลี่ยมบนนี้ก่อน แล้วค่อยไปหาสามเหลี่ยมล่างเพื่อที่จะง่ายต่อการคิดเลข สามเหลี่ยมแรกคือสามเหลี่ยม BIR นะคะ ทีนี้ ก่อนจะไปหาพื้นที่สามเหลี่ยม BIR เราต้องมารู้ก่อนว่าแต่ละด้านที่เขาให้มา กำหนดให้ยาวเท่าไหร่ ดูในช่องนะคะที่เขาให้มาช่องทางขวามือของรูปภาพ เขากำหนดให้ A นะคะยาว 8.4 นิ้ว B ยาว 27.6 นิ้ว C ยาว 12.5 นิ้ว และ D ยาว 12.5 นิ้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนต้องคอยสังเกตและแทนค่าให้ถูกตัวอักษรนะคะ กลับมาที่การหาพื้นที่ตรงนี้เนาะ พื้นที่สามเหลี่ยม BIR ใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน ถ้าสามเหลี่ยม BIR นะ นี้อะไรคือฐานคะ ก็ต้องเป็นด้านอะไรคะ ด้าน BR นี่ด้าน BR จะต้องเป็นฐานนะคะ และนักเรียนก็สังเกตดูว่า C กับ D เขากำหนดมาให้มีค่าเท่าไหร่ แล้วความสูงล่ะ ความสูงก็ต้องวัดจากฐานขึ้นมาจุดยอดมุมก็คือด้าน A นั่นเอง เพราะฉะนั้นด้าน A ยาวเท่าไหร่ที่เขากำหนดให้ 8.4 เราก็แทนค่าไปเศษ1ส่วน2คูณ 8.4 คูณ อะไรคะ ฐานก็คือ 12.5 บวก 12.5 12.5 บวก 12.5 ในวงเล็บได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 25 นักเรียนก็เขียนแทนค่าลงไป จากนั้นทำการคำนวณเลข เห็นอะไรตัดทอนได้ตัดเนี่ยครูเคยสอนแล้วเนาะ การตัดทอนส่วนกับตัวทศนิยมเนี่ยสามารถตัดทอนได้ อย่าเพิ่งสนใจจุดอ่ะ2 1 2 2 4 8 2อะไรได้ 4 2 2 4 เห็นจุดใส่จุดได้ 4.2 4.2 นำมาคูณกับ 25 นะคะนำมาคูณกับ 25 คำตอบก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยนักเรียน ได้ 105 หน่วยเป็นตารางนิ้ว เพราะเขากำหนดด้านมาให้แต่ละด้านเป็นนิ้ว การหาพื้นที่ก็ต้องเติมตารางเข้าไปเป็นตารางนิ้วนั่นเอง เมื่อเราได้พื้นที่สามเหลี่ยม BIR เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหาสามเหลี่ยมข้างล่าง คือสามเหลี่ยมอะไรคะ BRD ก็คือสามเหลี่ยมนี้อ่ะเดี๋ยวครูพาวแรงเงาเนาะว่าต่อไปเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วสามเหลี่ยมอันนี้เนาะเดี๋ยวมันจะเลอะไปย้อนกลับย้อนกลับปึ๊บเอาสีเหลืองดีกว่านี่สามเหลี่ยมที่เราจะหาต่อไปคือสามเหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยม BRD หาพื้นที่ใช้สูตรเดิม เขียนเลยว่าหาพื้นที่สามเหลี่ยม BRD เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน เราก็มาดูว่าสามเหลี่ยม BRD อะไรคือฐาน อะไรคือฐานคะ B อะไรคะ BR นั่นเอง BR คือฐาน และอะไรคือจุดยอดมุม จุด D แสดงว่าถ้า D เป็นจุดยอดมุม อะไรคือความสูงคะ ความสูงก็ต้องวัดจากฐานขึ้นมาเนี่ย ตั้งฉากกับจุดยอดมุม ตรงนี้ก็คือตัว B เราก็มาดูว่าตัว B มีความยาวเท่าไหร่เอ่ย 27.6 เราก็แทนค่าให้ถูกนะคะ เราก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2คูณความสูง 27.6 คูณกับ 12.5 บวก 12.5 นะคะ ตารางนิ้ว คิดในวงเล็บก่อน 12.5 บวก 12.5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 25 เพราะฉะนั้น ยังไงเอ่ย ทำการคิดเลขต่อไป เศษ1ส่วน2คูณ 27.6 คูณ 25 นักเรียนลองดูสิคะว่ามีอะไรตัดทอนกันได้ไหม 2 สามารถหารอะไรได้ลงตัวคะ มีไหมเอ่ย มีไหม มี นั่นก็คือนักเรียนลองคิดตามเนาะ ใช้อะไรคะ 2 1 2 เราอย่าเพิ่งสนใจจุดนะคะ 2 1 2 2 อะไรใกล้เคียง 6 2 3 6 เหลือเศษ 1 2 อะไรได้ 16 2 8 16 เห็นจุดใส่จุด จับตัวที่เหลือมาคูณกัน 1 คูณ 13.8 คูณ 25 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 345 ตารางนิ้ว นักเรียนว่า ครูพาวหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว BIRD เสร็จหรือยังคะ ยัง เพราะอะไร ตอนนี้เราได้พื้นที่แค่นี้ แค่ BIR นะคะ กับพื้นที่สามเหลี่ยม BRD แต่เรายังไม่ได้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้เลย แสดงว่าเราต้องเอาพื้นที่สามเหลี่ยมสองรูปมาทำอะไรกันคะ มาบวกกันก็จะได้ พื้นที่สี่เหลี่ยม BIRD เท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยม BIR คือ 105 บวกกับพื้นที่สามเหลี่ยม BRD คือ 345 คำตอบคือ